งานนี้สนุกแน่นอทกองสลากพลัสโผล่พบชูวิทย์ลั่นศัตรูของศัตรูคือมิตร เมื่อคืนวันที่ หก ธันวาคม นอท พันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือนอทกองสลากพลัสได้โพสต์ภาพถ่ายคู่กับนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์พร้อมระบุข้อความว่าเขาว่ากันว่าศัตรูของศัตรูคือมิตร คุณอาชูวิทย์บอกมึงตายขอขอบคุณที่สละเวลาให้พูดคุยทำความรู้จักครับว่าแต่เมื่อกี้ผมเข้าห้องน้ำมีใครแอบถ่ายไหมครับทั้งนี้หลังจากที่น็อตได้โพสต์ภาพคู่กับชูวิทย์ถูกเผยแพร่ออกไปเรียกว่าสร้างความฮือฮาให้แก่ชาวเน็ตเป็นอย่างมากโดยมีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นอาทิชูวิทย์ก็เหมือน Google คือข้อมูลเยอะและแน่นมากๆคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคนหนุ่มไฟแรงบวกผู้สูงอายุที่สู้เพื่อส่วนรวมนับถือครับสุดยอดสุดยอดเป็นต้นสำหรับน็อตกองสลากพลัสและชูวิทย์ทั้งคู่ต่างมีประเด็นวิวาทะกับนายสันธนะประยูรรัตน์ในช่วงที่ผ่านมาขณะที่ทางด้านของชาวเน็ตเฝ้าติดตามว่าจะมีประเด็นอะไรร้อนแรงออกมาจากทั้งสองคนหรือไม่ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ